ช่วงนี้เขาเรียกช่วงอะไรเนี่ย จะถึงไอ้
โชคชัยไอ้
โชคชัย โชคชัยสเต็กอ่ะ
โชคเออโชคชัย
ข้างหน้าก็จะเป็นโชคชัยสเต็กอ่ะ ซ้ายมือแล้ว เห็นป้ายใหญ่ๆตรงนี้ป้ายสิงห์เนี่ย หลังเลยไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็น อาณาเขตของ เข้าเขตละ เข้ามาละ ความโชคชัย ความโชคชัยแล้วครับ ช่วงนี้ท่านอยู่กับผมพุทธศักดิ์นะครับผู้บรรยาย ในช่วงของเที่ยวทั่วไทยไปกับ เจ เจ โอ ทัทานาอ่าทาน่า ขนาดพูดไหวยังพูดผิดพูดถูก เขาปรับปรุงใหม่เยอะเลยนะดูแล้วก็ปรับปรุง ของเล่น รูปปั้นนะแต่อาหารการกินก็คงจะหลักเขาก็เป็นเนื้อสเต็กนี่แหละครับนะ มาทานบ่อยเมื่อก่อนนี้ช่วงหลังก็ห่างเหินนิดนึง ว่าจะไปตลอดตลอดที่อื่นครับเดี๋ยววันหลังจะพาท่านมากินตรงนี้แหละครับสเต็กเป็นอย่างไร อาหารเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้ท่านอยู่กับผม พุทธศักดิ์ครับผู้บรรยายครับ จากการพาเที่ยวก็คือเจเจโอทาน่าครับ แต่เรียกว่า อยากให้ไปด้วย <laughs> ไปไหนอยากให้ไปด้วย ไปเที่ยวด้วยกันโอ้เห็นเขาละ เห็นเขา เห็นภูเขาเห็นทิวทัศน์ตรงนี้หลังนี้จะเป็นภูเขาเยอะครับนะ ภูเขาซ่อนไปซ่อนมา ฝนก็ยังรินนะครับฝนยังรินอยู่ ครับท่านอยู่กับผมพุทธศักดิ์เสียงอาจจะ เอ่อไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ใส่ตัว เครื่องเสียง <laughs> กำลังชาร์จกำลังชาร์จไฟอยู่ อ่า อืม ผมเลยไม่เข้าใจว่ามีอะไรโผล่มาข้างๆอีก อ๋อมีคนทักทายก็มา ขอบคุณครับ <laughs> เห็นเห็นขวามือข้างล่างก็มีขอบคุณครับ เออเป็นไงเนาะ ทางนั้นฝนตกไหม ทางนี้ฝนลินนะนี่ครับ เพิ่งแวะทานอาหาร ร้าน เอ่อ ทารา อะไรนะ
ละลินทา
เอ่อละลินทานะอาหารใช้ได้นะข้างหลังก็จะเป็นวิวน้ำโอเค ครับขอบคุณครับ เข้ามาทักทายมาให้กำลังใจกับ ปู่ต้นศักดิ์ แต่ คนที่พาเที่ยวก็นี่แหละครับ <laughs> มาสองคัน คันหนึ่งผมมานั่งอยู่ตรงนี้ครับเพื่อจะได้ พาชมวิวบรรยายได้ เรียกว่าอย่างคล่องตัวครับนะ อาจจะพูดภาษาไทยปนลาวหน่อยเด้อ อย่าว่ากันนะ <laughs> พูดไทยไม่ชัดครับ ครับ นี่ครับ เที่ยวทั่วไทยไปกับ เจ เจ โอ ท่านะ ข้างหลังจะเป็นเขาตลอดเด้อช่วงนี้ ไปอีกนานอยู่ กว่าจะพ้นตรงนี้ก็นี่ที่ ไปถึงแก่งคอยมั้ง แก่งคอยละเขาก็จะไม่ค่อยเห็น จับใกล้ๆปากหน่อย อยากให้เห็นตอนบรรยากาศ โอ้อันนี้ยังไงไร่สุวรรณ เออไม่มีเวลาแวะครับปกติจะแวะมาซื้อน้ำนมข้าวโพด น้ำนมข้าวโพดกิน ก็สั่งไม่เยอะครับทีละกล่องทีละแพ็คสิบแพ็คยี่สิบแพ็ค <laughs> แล้วก็ข้าวโพดต้ม มีช่วงหนึ่งมั้งมาซื้อ แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปด้วยครับถ่ายไปเรื่อยจนจะออกร้านแล้วไปเห็นป้ายเขาบอกห้ามถ่าย <laughs> ก็เลยต้องกราบขออภัยทางเขาด้วยบอกโอ้ยข้าพเจ้าถ่ายไปแล้วปิดรายการแล้วก็จะมาเห็นป้ายพอดี เออ ฝากก็บางคนไปหลายสถานที่ เขาไม่ถ่ายด้วยแต่ว่า ก็เลยไม่รู้จะว่าไงเนาะวิวก็สวย ของกินก็อร่อยก็เลยอยากได้ภาพ ให้หลายท่านได้ดูครับ เนี่ยของฝากตามรายทางเยอะเลยครับ ก่อนแถวนี้ผม มาบ่อยครับ มาบ่อย เรียกว่าเข้าออก เดือนละครั้งสองครั้งนะครับนะ อืม เออ เป็นไงเนาะทางบ้านฝนตกไหมโอ้มาอีกแล้วใครอ่ะ ใครเข้ามาอีกละเข้ามาทักอีกรายละผมไม่ทราบเด้อ ไม่เห็นชื่อขึ้นชื่อ <laughs> ขอไปด้วย เข้ามาทักแล้วก็หายไปละ อ่า ใครมั่งก็ไม่รู้ขออภัยด้วยครับคุณศักดิ์ขออภัยด้วย ขอบคุณมาก เข้ามาทักทายมาดูว่าเอ๊ะ ปู่นี่ไปไหนอีกละ ไม่มีอะไรครับผมเนี่ย หา วิธีไปหากินของอร่อยๆนะตรงไหนอร่อยมีคนมาชวนก็ไป วิวสวยก็ไป วัดสวยมีคนไปทำบุญเยอะก็ไปเพื่อจะมาให้ทางบ้านได้ดูได้ชมว่าจริงหรือเปล่า เนาะ ของ เรียกว่าไปตามวัยครับคนอายุมากแล้วไม่มีไม่มีงานทำ เกษียณมาสิบกว่าปีแล้ว <laughs> หาเรื่องหางานทำครับนะขอบคุณครับ เนี่ยโอ้ยพระนั้นองค์องค์ใหญ่อยู่นู่นอยู่ไกลมากพระขาว ไม่รู้จะซูมได้ไหม องค์นี้ผมมาทุกครั้งก็จะเห็นบ่อย เรียกว่าบันทึกบ่อยนะ มาถึงก็บันทึกภาพท่านบ่อยอยู่ ขาวๆอยู่ตรงกลางเขาอ่ะ บางทีก็เห็นมั่งบางทีก็ ต้นไม้ว่างก็ได้เห็นบางวันทีก็ตึกบังก็ไม่ได้เห็น จังหวะช่องว่างเราก็ได้เห็นครับนี่ นี่ตรงนี้จะเป็นช่องว่างมั้งตรงนี้ครับเห็นไหมขาวๆ ไม่รู้ทันไหม อ่าตรงนี้เป็นทุ่งทุ่งนา เออเห็นไหม ว่า บังละ ต้นไม้บังละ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 ว้ายเห็นไหมเห็นไหม อ่าเห็นไหมเห็นไหมนั่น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  องค์ใหญ่นะ องค์เบ้อเร่อเท่อเลยล่ะ ผมก็เก็บภาพไปเลยตึกบังละ สรุปแล้วตึกบังละหมดละหมดสิทธิ์ หมด โอ้ตรงนี้เห็นชัดเลยเข้าวัดเลยตะกี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าช่องทางเข้าวัดตรงนี้เอง เอาเอาเห็นละตรงนี้ก็เห็นละที่ว่างโอ้ยเห็นไหม ตึกบัง โอ้ยเลยมองไม่เห็นเลย เลอะเทอะเลยคนดูเลยปวดหัวเลย <laughs> กำลังชมอยู่ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเลย โอ้ มีคุณพ่อคุณลูกสองท่านเนาะ ลูกกำลัง กำลังหน้าตี <laughs> คุณหลานเป็นกำลังหน้าตี เออ ผมกำลังจะไป เที่ยวครับไปเที่ยวนะ วันนี้คงจะพักที่กรุงเทพครับแถวพระรามสองครับแถวหลังเซ็นทรัล นั้นเนี่ยโดยการดูแลครับ ผู้พาเที่ยวครับ เจทีเจเจโอทาน่าครับเป็นไกด์นำเที่ยวเป็นคนที่ ขับพาหนะพาไปอย่างอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ครับ เนี่ย หาที่เที่ยว หาเป้า หาจุดหมาย ผมมีหน้าที่ถ่ายรูปไร้ พูดเยอะๆน้ำเยอะๆเนื้อน้อยๆ <laughs> ตามสไตล์ปู่ดอนศักดิ์ครับ น้ำเยอะๆเนื้อน้อยๆภาพเยอะๆครับนะ ให้ท่านได้ ดูได้ ตามถูกต้องครับ ช่วงนี้จะเข้า ช่วง เขาเยอะนะครับเขาจะเยอะแถวนี้จะเป็นโรง ย่อยปูนเยอะครับทำปูนซีเมนต์ จะมีเขาซับซ้อนกันซ้อนไปซ้อนมาครับ ซ้ายมั่งขวามั่งขวามั่งซ้ายมั่งครับ ตลอดแนวนี้แหละ ช่วงหนึ่งผมก็อยู่แถวนี้นะครับอยู่แถว เข้ามาเก็บข้อมูลมาทำงานอยู่แถวนี้แหละครับนะ อยู่ช่วงหนึ่งอยู่สัก สองสามปีมั้งนะครับปู่ดอนศักดิ์ อ๋อนี่ตึกเก่า ตึกเก่า ที่เป็นยูเทิร์นครับยูเทิร์นข้างหน้า ตัวยู ท็อปเจ็ดอ่าเป็นครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามอย่างยาวนาน ยาวไกล กันนึกในใจเนาะเอ้ยจะปู่ดอนศักดิ์จะพาไปไหนเนาะนี่ <laughs> สำหรับอ่ะ ผู้ อยากให้กำลังใจปู่เนาะปู่ดอนศักดิ์ก็ตามได้เรื่อยๆแล้วจะมีให้เรื่อยๆครับ พอระยะหนึ่งปุ๊บก็จะปิด เบรก แล้วก็พักเครื่อง แล้วก็สักพักหนึ่งก็จะเปิดใหม่ บันทึกใหม่ส่งไลฟ์สดใหม่ครับนะนี่เห็นไหมข้างหน้าจะเป็นเห็นไหมฝนตกเป็นเม็ด ฝนก็ไม่ไม่แรงครับไม่แรงนะครับเป็นเม็ดเม็ดพอที่ ให้บรรยากาศเย็นขึ้นครับเย็นขึ้นแต่ตรงส่วนแถวหลังเขานี่ไม่แน่ใจนะครับฝนอาจจะแรงก็ได้เห็นหลายที่ว่าทางเข้าไม่ได้ด้วยแถวเขาใหญ่เนี่ยนะครับ ผมก็เข้าไปที่ ปากช่อง ก็ไปรับประทานอาหารเมื่อก่อนมาปากช่องก็พักแถวแถวนั้นมั่งกินกาแฟมั่ง ก็ไปดูองุ่นมั่งครับนะ แถวนั้นก็เก็บภาพเก่าๆหลายปีละสี่ห้าปีมาให้ท่านได้ชมไปละ โอเคเนาะ ขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามเนาะ ขออนุญาต ปิดเบรกอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวติดตามต่อเด้อเดี๋ยวจะไลฟ์สดก่อนไว้ได้พักเครื่องก่อน ตอนนี้ชาร์จไปด้วยไลฟ์ไปด้วยเด้อเครื่องมันอุ่นๆนิดนึง ขอบคุณครับ ขอบคุณทาง ทีมงานปางกู่ด้วย ขอบคุณทีมงาน ลูกตาล <laughs> ลูกตาลลูกตาลหรือเปล่าทีม ทีมงานสจ <laughs> ลืมสจอะไรลืมชื่อละ ขอบคุณมากเด้อ ครับเห็นท่านติดตามผลงานท่านบ่อยอยู่ ครับวันนั้นผมก็ไปบันทึกภาพของปางกูอยู่ครับผม ขอบคุณครับขออนุญาตปิดเบรกก่อนครับ